ยังไงอ่ะหนูจะขอบัญชีจะขอบัญชีทำไม
อ่าก็จะได้โอน จะได้โอนไปไงคะ
จะได้โอนโอนไปอะไรหนูรู้ไหมตอนเนี้ย
ข้าวอะค่ะ อยู่ร้านอาหาร
อยู่ร้านอาหารเหรอ
ค่ะ คดีรับพิเศษพูดได้ค่ะ พอดีไม่มีไม่มีใครอยู่อะไรไม่
ไม่เป็นไรนะคะเรากินข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วว่างโทรกลับมาหาแล้วโทรกลับมาแล้วกันนะ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ฟังหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะคุย
พอที่ที่จะให้โอนไปนี่เป็นบัญชีอะไรคะ
ฮะ บัญชี เอาอย่างนี้แล้วกันตอนนี้หนูอยู่ข้างนอกเพราะว่าคดีนี้คดีลับเดี๋ยวถ้าหนูอยู่คนเดียวแล้วโทรมานะ
เป็นกรณีพิเศษ เข้าใจไหมครับ
เอ่อแล้วให้ให้โอนไปทางไหนอะคะ
อ่า เดี๋ยว ท่านสารวัตรจะบอกคุณเองครับ เพราะเรื่องนี้ผมเป็นแค่ยศน้อยไม่สามารถ คุยกับคุณได้ขนาดนี้ครับ เพราะเป็นคดีใหญ่
อืม
โอเคไหม
คดีนายศักดาอะไรนะ
ศักดิ์สมศักดิ์ศักดิ์ดีครับ
อ๋อ คุณสมศักดิ์ศักดีอ๋อ
ครับ ผมเป็นแค่ร้อยเวรครับถ้าเรื่องนี้ต้องคุยกับท่านสารวัตรครับ
หรือว่า ดิฉันสามารถปรึกษาญาติที่เป็นตำรวจได้ไหม
อืม ผมบอกคุณว่าเป็นคดีลับนะครับ
อ๋อเป็น
ห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้
เป็นคดีลับ
ครับรบกวนคุณเก็บให้ผมเป็นความลับก่อนเจ็ดวันที่ผมบอกคุณ
เจ็ดวัน
ห้ามให้ใครให้ใครรู้ เมื่อคดีนี้จบคุณค่อยแพร่งพรายให้ใครรู้ได้ครับ ค่อยบอกญาติบอกอะไรให้รู้ได้
เออตอนนี้ดิฉันห้ามบอกใครเลยเหรอคะทำไมอะคะ
เพราะเป็นคดีลับครับ
เป็นคดีลับ
เพราะว่าถ้าคุณแพร่งพรายให้คนอื่นรู้ แล้วคนอื่นไปบอกพวกฟอกเงิน แล้วพวกฟอกเงินรู้เบาะแสแจ้งกันแล้วหนีข้ามประเทศไปทำให้เจ้าที่จับคุณล้มเหลว
ค่ะไม่บอกไม่บอก
คุณจะมีโทษจำคุกนะครับสามสิบปีเข้าใจไหม
โอ้โห
เพราะว่าผมก็พยายามช่วยคุณเต็มที่เพราะคุณให้ความร่วมมือผม
ปิดเสียงมาละ ยังไงดี ค่ะ แล้ว อืม ยังไงอะตอนเนี้ย
อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมขอขึ้นไปหาท่านสารวัตรขอท่านสารวัตรให้คุณ อีกรอบนึงโอเคไหมครับ
นมนมมัน ค่ะ
ผมขออีกรอบนะเวลาคุยท่านสารวัตรให้คุยดีๆเนาะขอท่านดีๆขอให้ท่านช่วยเหลือคุณอยู่
โอ้โห ค่ะ
ครับ
กูยังต้องคุยกับมันอยู่ไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนหาท่านสารวัตรก่อนดูท่านสารวัตรก่อนว่าท่านสารวัตรว่างไหม
คุยอยู่เหรอ อ่าอ่าอ่า.